สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวนะครับผม อ่า คลิปนี้นะครับก็อาจสิ มาพามาเบิ่งงัวนะครับ ว่าหน้าแล้งงัวเราจ่อยปานใดครับนะครับ ก็คือสิเป็นคลิปจากอ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม เป็นการเอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ คลิปนี้นี่ อ่าผมบ่ค่อยอยากสิถ่ายให้เห็นปานใดคืองัวเจ้าของมันจ่อยนะครับ ก็คือผมบอกตรงๆเลยว่างัวงัวเรามันจ่อยนะครับ แต่ว่า อยากสิเป็นการมาเฮ็ดคลิปให้แชร์ประสบการณ์ให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับว่า งัวเรามันจ่อยมันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็คือบ่แม่นว่าผมบ่ฉีดอ่ายาถ่ายพยาธิให้นะครับ ผมว่าผมฉีดยาถ่ายพยาธิน่าจะทุกสามเดือนนะครับอยู่คอกผมนะครับ เพราะว่าผมจับฉีดเองเลยนะครับ ผมซื้อยามาเองแล้วก็ คืองัวผมหลายนะครับ แล้วผมฉีดยาให้เขาอ่าทุกน่าจะทุกสามเดือนนะครับ ผมว่าผมเฮ็ด ทุกสามเดือน คือฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิอิหยังจั่งซี้นะครับ ทุกสามเดือนนะครับอ่าพอหน้าหนาวเข้ามานี่นะครับงัวเราจ่อยลงบักคักนะครับ จ่อยลงแบบ จ่อยลงหลายอะครับ ผมใช้คำนี้เลยว่ามันจ่อยลงหลายนะครับ ทั้งที่เราก็ให้กินเอ่อหัวอาหารคือเก่านะครับ มีหัวอาหารมีฟางให้ตลอด แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปคือหญ้าสดนะครับ เฮ็ดให้เขากินหญ้าสดบ่อิ่มนะครับนี่ครับงัวผมสิจ่อยลงบักคักครับ นี่ครับพี่น้องมันจ่อยลงคักอีหลีนะครับเบิ่ง เบิ่งทางดากทางก้นสิเห็นชัดเนาะครับพ่อพี่น้องคันเบิ่งงัวจ่อยเนาะครับนี่ครับงัวงัวผมตัวแม่นี่มันสิจ่อยลงบักคักนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันสิเต็มกว่านี้นะครับอ่าแม่ขาหักนี่ครับ นี่ครับคืองัวตัวนี้อ่าประมาณเจ็ด เจ็ดแปดเดือนเขาถูกรถตำนะครับงัวแม่นี่นะครับแล้วมันก็ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วล่ะครับ อ่ามันก็จ่อยเลยครับที่นี่จ่อยนะครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งตัวอื่นนะครับ เบิ่งตัวอื่นใส่กันนะครับ มันจ่อยนะครับ มันจ่อยลงจากช่วงหน้าฝนนะครับ ถึงแม้เราสิให้กิน เปลือกมันล้างนะครับ ให้กินเอ่อ ฟางกินหยังกินหัวอาหารนะครับ แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือหญ้าสดนะครับ ผมก็เอ่อบ่บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังมัน มันคือจ่อยลงได้นะครับ หรือว่า อ่าที่เพิ่นเลี้ยงวัวขุนใหม่ใหม่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันมันมันคืออ่า กินให้ ให้หลายนะครับ คือว่าง่ายมันกินเปลือกมันแล้วมันบ่จ่อยนะครับ ของผมผมก็งงเอ๊ะมันคือจ่อยน้อนะครับนี่ครับ กินเปลือกมันนี่เบิ่งครับงัวงัวผู้ของผมนี่ ผู้น้อยของผมนี่ครับ มันจ่อยนะครับ ผมก็บ่เข้าใจว่ามันคือจ่อยลงนะครับ ทั้งที่ ผมว่ามันผมให้กินบ่ขาดนะครับ ก็คือ มีเปลือกมันผมก็ให้กินนะครับ เปลือกมันก็ให้กินหลายนะครับ คือบ่ได้ให้กินแค่เปลือกมันอย่างเดียว คือเราก็ผสมอ่า ผสมหัวอาหารให้กินนะครับ แต่ก็ยังงงว่า เอ๊ะมันคือเป็นจั่งซี้นะนะครับ มันคือบ่อ้วนบ่บ่นั่นขึ้นนะครับ ก็แปลกคือกันนะครับผม แต่ก็ นั่นล่ะครับ จั่งว่าล่ะครับผม ก็เป็นเฮ็ด เป็นถึงเป็นอ่าจุดที่เฮ็ดให้ผมต้อง อ่ากักแปลงหญ้าไว้นะครับ กักแปลงหญ้าไว้แล้วก็สิตัด หญ้าสดให้เขากินหลายกว่าเก่านะครับ ก็ นี่แหละครับเลี่ยงๆกันไปครับผมผมก็ ได้ซื้อมาแหละครับพ่อพี่น้อง <laughs> ก็ได้ซื้อเขามาแล้วก็ก็ฮักนะครับผมก็เลี้ยงเขาเต็มที่นะครับช่วงนี้ก็ อ่ากินตามมีไปก่อนครับผมใช้คำนี้นะครับเพราะว่า สิให้ผมไปอัพให้กินหัวอาหาร ข้นอย่างเดียวโดยที่แบบ หนักๆเลยนี่ มันบ่ไหวนะครับผมใช้คำว่ามันบ่ไหวนะครับเพราะว่าหัวอาหารข้นตอนนี้มันก็ปรับพากันปรับราคาขึ้นเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็จากที่ผมเบิ่งตลาดราคาตลาดราคางัวในตลาดก็ ผมใช้คำว่างัวเนื้อนี่ช่วงนี้นี่ปรับปรับตัวลงนะครับคือมันสวนทางกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เลยบ่สามารถที่สิอ่า ให้เขากินหัวอาหารข้นแบบจัดๆได้นะครับเพราะว่ากินเข้าไปก็คือผมใช้คำว่าตรงนี้เป็นยังมันมันก็ยังเป็นงัวน้อยอยู่นะครับใช้คำว่ายังเป็นงัวน้อยเพราะว่าผมซื้อมากะ ตั้งแต่เขาอ่าแยกนมแม่เขามานะครับ มาอยู่นำผมก็จะเกือบปีแล้วล่ะครับผม นะครับ ก็พามาอัปเดตเบิ่งนะครับงัวนะครับสองตัว สี่ห้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นเงินที่งัวที่ผมซื้อเข้ามานะครับ ตั้งแต่สองตัวนี้นะครับซื้อเข้ามาช่วงเอ่อน่าจะมีนานะครับ สองตัวนี้น่าจะอ่าประมาณสงกรานต์นะครับผมคิดว่านะครับน่าจะประมาณ มีนาผมจำบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเปิดเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ประมาณมีนากับเมษาเนี่ยประมาณนี้นะครับผมกะ กะ นี่ครับหาตัวนี้ ซื้อเข้ามาช่วงนั้นงัวพีคนะครับปีที่แล้วนะครับช่วงที่บ่ทันได้ปิดตลาดนะครับพ่อแม่พี่น้องราคางัวกำลังแบบบูแพงคักครับผมใช้คำว่างัวราคางัวแพงคัก แล้วที่มามาตอนนี้นะครับผม ราคางัวมันถูกนะครับ ถูกลงหลายนะครับถูกลงหลายหลายแบบ ผมว่าอย่างน้อยก็จะมี สามพัน ได้นะครับราคางัวถูกกว่าตอนช่วงที่ผมซื้อมานะครับช่วงอ่าปีใหม่ปีว่างหันนะครับคือแบบ จากปีใหม่มาหาสงกรานต์นะครับก่อนที่เขาสิปิดโควิดไปช่วงปีว่างหันเนาะ นี่แหละครับสิ่งที่เราเจอมากะ เป็นจั่งซี้นะครับเขาก็ได้เล็มหญ้าจั่งซี้แหละครับมันก็บ่แม่นหญ้ายาวนะครับ ให้เขาได้เล็มนะครับก็มีพื้นที่ให้เขาได้แทะเล็มให้เขาได้ย่างเล่นนะครับ หลักๆเลยผมผมบ่ค่อยได้ขังคอกอย่างเดียวนะครับ บ่ค่อยได้ขังคอกมันผมว่ามัน มันตำกันในคอกซื่อๆนะครับ มันหยอกกันนะครับเพราะว่ามันกำลังคึกนะครับงัวของเรานะครับ นี่ครับก็พามาเบิ่งอ่างัวนะครับ ว่าพอขาดหญ้าสดไปเป็นจั่งใดนะครับ อ่า โอเคครับผมกะสำหรับมื้อนี้กะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง อ่า อย่าลืมนะครับ ฝากพ่อพี่น้องนะครับกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผมกดติดตามช่องนะครับกดกด ซับสไครบ์ ช่องให้ให้นำแหน่เด้อครับผม กดติดตามอันไหนเป็นประโยชน์นะครับหรือมีคำถามหรือสิมีคำแนะนำนะครับในการที่สิเลี้ยงงัวนะครับ อ่าให้กินเปลือกมันจั่งใดมันจั่งค่อยสิอ้วนนะครับ ผู้มีประสบการณ์นะครับผมลองแชร์ให้ผมฟังให้หน่อยครับเพราะว่าเป็นการขอความรู้นะครับจากพ่อพี่น้องนะครับว่า ผมกินไปแล้วเอ๊ะมันคือบ่อ้วนเนาะผมเฮ็ดอิหยังจั่งใดผิดบ่น้อซั้นเดะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ